แฟนๆฟิน ณเดชน์ตามหาหัวใจ บิน สมทบญาญ่า ตะลุยเที่ยวภูเก็ต สมใจแฟนๆ เอ็น วาย จริงๆ เมื่อนางเอกสาวญาญ่า อุรัสยา แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทะเลภูเก็ต กับแก๊งเพื่อนๆที่จุฬาและแฟนคลับก็ลุ้นว่าจะมีณเดชน์ คุกิมิยะ โผล่ไปร่วมแจมกับเพื่อนญาญ่าด้วยหรือไม่ และในที่สุดวันนี้ณเดชน์ก็ได้บินตามหัวใจไปแล้วเห็นในสตอรี่ของเพื่อนๆ ที่เห็นสาวๆนั่งรถมารับณเดชน์และในคลิปคือณเดชน์นั่งอยู่ข้างญาญ่าหลังรถ และน่ารักมากเข้ากับแก๊งเพื่อนแฟนได้ดี มีความเฮฮาก่อนที่ณเดชน์ญาญ่าและเพื่อนๆ จะไปล่องเรือพักผ่อนด้วยกันต่อ ก็แหมหัวใจมันเรียกร้องอะเนอะ